ทฬิททสูตรว่าด้วยผู้ขัดสน สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ในกรุงราชคฤห์นี้เอง ได้มีบุรุษคนหนึ่งเป็นคนขัดสน เป็นคนกำพร้า เป็นคนยากไร้ แต่เขายึดมั่นศรัทธา ศีลสุตตะจาคะ และปัญญา หลังจากตายแล้วจึงเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ คือความเป็นสหายของเทพชั้นดาวดึงส์เทพบุตรองค์นั้นรุ่งเรืองกว่าเทพเหล่าอื่นด้วยรัศมีและยศ ได้ยินว่าในกาลครั้งนั้น พวกเทพชั้นดาวดึงส์พากันกล่าวโทษติเตียนว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย น่าอัศจรรย์จริง เทพบุตรองค์นี้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เป็นคนขัดสน เป็นคนกำพร้า เป็นคนยากไร้ หลังจากตายแล้วจึงเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ คือความเป็นสหายของเทพชั้นดาวดึงส์ย่อมรุ่งเรืองกว่าเทพเหล่าอื่นด้วยรัศมีและยศ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมเทพรับสั่งกับเทพชั้นดาวดึงส์ว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านทั้งหลายอย่ากล่าวโทษต่อเทพบุตรนี้เลย เทพบุตรนี้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ในกาลก่อน ยึดมั่นศรัทธา ศีลสุตตะจาคะ และปัญญา ในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว หลังจากตายแล้วจึงเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ คือความเป็นสหายของเทพชั้นดาวดึงส์ย่อมรุ่งเรืองกว่าเทพเหล่าอื่นด้วยรัศมีและยศผู้ใดมีศรัทธาในพระตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลงาม เป็นศีลที่พระอริยะชอบใจและสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายเรียกผู้นั้นว่า เป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของเขาไม่สูญเปล่า เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญา เมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ควรหมั่นประกอบศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และการเห็นธรรม